ເພາະຂ້າພະເຈົ້າສັงเกตว่ามีบางสสอยู่นี่บ่เคยออกความเห็นจักเทื่อนับแต่สองปีมานี่หรือออกความเห็นเทื่อเดียวหนึ่งมาก็มานั่งซื่อๆนี่แหละ อันนี้สมแล้วบ่เป็นสมาชิกสภา เป็นตัวแทนแห่งสิทธิและผลประโยชน์ของประชาชน ในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่สมาชิกสภาแห่งชาติเนี่ยก็คือสมาชิกสภาประชาชนแขวงนี้กงจักรเสนาธิการให้ในผ่านมาเนี่ยก็ได้มีความพยายามหลายในการปฏิบัติบทบาทตัวนี้ ได้ไปนอถอดบทเรียนอยู่หลายประเทศ นับทั้งประเทศเพื่อนมิตรยุทธศาสตร์ เพื่อนมิตรอาเซียนเอ่อวิกะเพื่อเห็นได้บทเรียนที่แตกต่างกันในระบบการเมืองที่บ่คือกันเฮาระบบการเมืองพรรคเดียว บางประเทศก็ระบบการเมืองหลายพรรค ฉะนั้นการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาก็บ่คือกันหมดก็มีอันคือกัน แต่ว่าก็บ่คือกันหมด บางประเทศก็เป็นนั้น บางประเทศคือพรรคเดียวคล้ายๆกันคือกันหลายอยู่ แต่ว่าขึ้นจุดพิเศษของแต่ละประเทศสิปฏิบัติแนวใดเฮ็ดวิธีใดก็ขึ้นกับจุดพิเศษของแต่ละประเทศนั่นแหละ ฉะนั้นก็ขอให้บรรดาท่านมีความเห็นหมู่ดูเป็นจังไดโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่นว่าการเฮ็ดหน้าที่พันธะของบรรดาสมาชิกสภาแห่งชาติ สมาชิกสภาประชาชนแขวงในการดำเนินกองประชุมสภาสมัยสามัญก็คือประชาสภาประชาชนแขวงนี่พอข้าพเจ้าสังเกตว่ามีบางสสอยู่นี่บ่เคยออกความเห็นจักเทื่อนับแต่สองปีมานี่หรือออกความเห็นเทื่อเดียวหนึ่งมาก็มานั่งซื่อๆนี่แหละ อันนี้สมแล้วบ่เป็นสมาชิกสภา เป็นตัวแทนแห่งสิทธิและผลประโยชน์ของประชาชน ให้กวดกาเบิ่งบรรดาท่านประธานสภาประชาชนแขวงหั่นประชาชนไว้วางใจเลือกตั้งเป็นสสแล้วมานั่งซื่อๆเฮ้ยเป็นบ่จังได๋เหรออันนี้ขอให้เบิ่งนำกันซะตัวนี้เนาะเพื่อให้ประธานประธานสมาชิกสภาแห่งชาติต่างๆคนสำรวจกวดกากันตัวนี้เนาะอันนี้ว่าด้วยความรับผิดชอบด้วยบรรดาท่านเลยเออบ่มีความเห็นบ่ความเห็น แล้วก็บ่ค้นบ่คว้าบ่คิดบ่งามเป็นบ่เป็นผู้แทนอันนี้เฮ้ยมีบางท่านเป็นเลยซั่นข้าพเจ้าให้เบิ่งขึ้นใหม่ปัญหานี่บางคันบางคนก็ห้าวหันแต่บางคนก็บ่มีคอมเมนต์มานั่งซื่อๆประชุมมันแล้วไปก็แล้วไป เห็นดีหมดอันนั้นก็ได้ฉันบ่แสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เป็นสมาชิกผู้แทนตัวเองฉันให้ตีราคาเบิ่งว่าสิสมควรบ่ต่อไปสิเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติหรือบ่อีก อันนี้ขอให้ค้นคว้าซะอันนี้ข้าพเจ้าเว้าตรงไปตรงมานั่นแหละ ให้คิดเบิ่งมาตรฐานที่เป็นสสนั่งอยู่นี่กวดกาหมู่ตัวเองเลยเนาะ